ทุกคนนั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาแล้วพอก่อปัญหาแล้วอ่ะ ปัญหามันก็จะกลับมาหาถึงทุกคนในที่สุดอยู่ดีอ่ะ คือการใช้ชีวิตโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับพลาสติกเลยมันแทบเป็นไปไม่ได้ คือพลาสติกมันอยู่รอบตัวเราไปหมดทุกอย่างแล้วอ่ะโอกาสที่จะเจอกับพลาสติกใช้แล้วทิ้งอ่ะมันเจอง่ายแล้วก็รับเข้ามาในชีวิตง่าย ตอนที่ทำงานประจำตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกมีช่วงที่กินส้มตำเยอะอะซุปหน่อไม้น้ำตกอะไรพวกนี้ใส่ถุงพลาสติกถุงร้อนมัดหนังยางแล้วเราก็หิ้วใส่ถุงก๊อบแก๊บขึ้นไปชั้นสองซึ่งจากระยะปากคกอะไปถึงโต๊ะอาหารคือขึ้นบันไดมาชั้นเดียวอะแล้วตอนที่กินก็กินเสร็จแล้วหันมาดูเฮ้ย ทำไมถุงร้อนมันเยอะมากเลยอะมันยังใช้ไม่คุ้มค่าเลยอะ จากนั้นก็คือโอเค เราก็ถือลงไปซื้อโดยใช้จาน เอาถุงมาเอง ตอนหลังก็มีร้านข้าวแกงใต้ที่เราจะซื้อจากแถวบ้านอะเปลี่ยนมาใช้ปิ่นโตอะ ตอนแรกก็แบบรู้สึกไปเองว่าเฮ้ยแม่ค้าเขาจะ อะไรเปล่าวะคนจะมองอะไรเปล่าวะอะไรเงี้ยครั้งแรกที่ไปซื้อก็ใช้ปิ่นโตไปซึ่งแม่ค้าเขาปกติมาก ตอนแรกที่เรา รู้สึกว่า ไม่กล้าทำอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรเลย ไม่สะดวกเท่าเดิมแต่มันก็ไม่ได้ เดือดร้อน มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะทำ เรารู้สึกว่าเอาตะกร้ามาเองอ่ะไม่น่ารำคาญใจเท่าถุงพลาสติกมันเยอะเต็มบ้านอ่ะอืม นอกจากที่เราทำอ่ะมันก็ขยายไปถึงคนใกล้ตัวครอบครัวอย่างเงี้ยคือถ้ามีคนเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ทำได้เหมือนกันอ่ะเราก็ไม่ต้องพูดด้วยคำพูดไม่ต้องมาเชิญชวนคือเหมือนกับสิ่งที่เราทำมันก็ มันก็เป็นตัวอย่างไปในตัวที่เขาจะแบบทำตามอะไรเงี้ยค่ะวันละหนึ่งขวดน้ำพลาสติกที่เราลดได้วันทำงานเดือนนึงก็อาจจะยี่สิบขวดปีหนึ่งมันก็เยอะแล้วถ้าไม่ใช่คนเดียวถ้ามันหลายๆคน มันอาจจะไม่ได้น้อยลงทันทีอ่ะแต่ว่าในระยะยาวต่อต่อไปถ้าเราลดตั้งแต่วันนี้ อีกห้าปีสิบปีมันก็ต้องน้อยกว่าที่เราไม่ลดอะไรเลยไม่ทำอะไรเลย